สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาดูช่องเอกสายหมุน นะครับ ในวันนี้ก็มีส่งงานนะครับกับ เจ้าตัว ทารอท450 ลำนี้นะครับ สนามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ ตรงนี้ก็คือเป็นสนามเอราวัณอยู่ในค่ายทหารเอราวัณนะครับ ส่วนบ้านผมก็จะอยู่ตรงข้ามกับค่ายเอราวัณซึ่งขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงละ วันนี้ผมก็พกโต๊ะพกอะไรมาด้วยนะครับ เพื่อจะได้แบบดูเป็นทางการหน่อยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะรีวิววางฮออยู่กับพื้น แต่นี้พอ มีโต๊ะมีอะไรมาแล้วมันก็ดูดีขึ้นนะฮะโอเค อ่ะสำหรับ ลำนี้เป็น ชุดไฟบ้านๆนะครับกับ ทารอท 450 Pro นะครับเป็นหางเพลา ลำนี้ก็เป็นชุด HDFC แล้วก็ใช้กล่องเป็น K-bar เหลืองนะครับ ซึ่งการตั้งค่าของกล่องเนี่ยก็จะใช้เป็น servo อนาล็อกนะครับ เพราะว่า servo ยกพีทเนี่ย ใช้เป็นอนาล็อกของ EMAX นะครับ แล้วก็ servo กันหางก็จะเป็นของ Ally DS 510 นะครับ ส่วนตัวมอเตอร์ก็จะเป็นของ Scorpion รู้สึกว่าจะเป็น 3,500 kV ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น Speed Control นะครับ เป็นของ Skywalker 50 แอมป์ซึ่งจะใช้กับแบต เป็น 3 เซลล์นะครับ แต่แบตก้อนนี้เป็นแบตของผมเองนะครับ แล้วก็ผมใช้วิทยุ เป็น T14SG ในการบินครั้งนี้นะครับ โดย receive ที่ผมใช้เป็น receive ของ Futaba นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอผมส่งงานให้ลูกค้าแล้วเนี่ย ลูกค้าก็จะต้องไปเปลี่ยนเป็น receive ของลูกค้าเองนะฮะ อันนี้ผมจะมาทดสอบให้บินดู เพราะว่าเดี๋ยวในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ลูกค้าก็จะมารับฮอลำนี้ไป โอนมัดจำมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับลำนี้อยู่ที่ 6,000 นะครับ เนี่ย 6,000 แล้วก็ โอนมัดจำมาแล้วครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาจ่ายในวันที่มารับฮอ อ่ะผมจะใช้แบตก้อนนี้ในการบินนะครับ เป็นแบต เจน 2002 เป็นแบตของผมเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม บินกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับ ทารอท โปร 450 ลำนี้นะครับ เปิดวิทยุนะครับ ก็เสียบแบตนะครับ ตัดโฮนตรงนี้ไปด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย ทีนี้เราก็เอาฮอไปวางนะครับ กับ ตรงพื้นที่ที่เราจะต้องการจะบินนะครับ แต่ผมจะวางตรงนี้แล้วกันนะฮะ จะสอนมาจับกล้องให้หน่อยดิ ถ่ายให้หน่อยดิ ก็ใช้คนแถวนี้นะฮะ อ่ะ นี่ครับช่างภาพของผม <laughs> โอเค อ่ะ บินเลยนะฮะ บินแบบ hop เดินทาง ถ่ายอยู่ servo EMAX นะครับ ยกพี EMAX เป็นอนาล็อกนะครับ ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องความแม่นยำมันก็จะไม่ค่อยแม่นยำมากเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับของดิจิตอลนะครับ แต่ตัวนี้ก็พอเล่นได้นะครับ canopy ไม่มีให้นะครับ มีให้แค่นี้นะครับ หมุนอยู่ในแกนนะครับ เนี่ยครับ หมุนช้าๆนะครับ ผมไม่ได้ตั้งหมุนเร็วนะครับ เนี่ยหมุนอยู่ในแกนเลย ตั้ง nose in มานะครับ ลำนี้พอเล่นได้นะครับ พอฝึกไปฝึกบินฝึก hop ได้นะครับ มีลมแรงเข้ามานะครับ ก็จะ มีไกวๆนิดนึง โอเค ก็เดี๋ยวลงจอดเลยนะครับ บินน้อยๆหน่อยนะครับ ไม่ได้บินเยอะ ครับ ขอบคุณช่างภาพมากนะครับ สำหรับฮอลำนี้ถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งผมเป็นคนบินนะครับ หลังจากที่บินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ออกวิทยุก่อนนะครับ ดึงแบตออกก่อน แล้วเราก็ค่อยปิดวิทยุนะครับ ก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ TAROT 450 Pro นะครับ โดยชุดไฟเป็นแบบบ้านๆนะครับ แต่วิทยุเนี่ยไม่บ้านเท่าไหร่นะครับ วิทยุเป็น T14 SG แต่ว่า จะเป็น T6J จะเป็น Radio Link ก็บินได้หมดนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความ แม่นยำของการบินมันก็จะพอได้นะครับ เพราะว่า servo ยกพีทเนี่ย เป็นอนาล็อกนะครับ เป็นยี่ห้อ EMAX ก็พอเล่นได้เล่นไปสักพักหนึ่งก็ถ้าเกิดยังไงจะขยับขยายเปลี่ยนเป็นหางสายพาน หรือว่าจะเปลี่ยน servo ยก pitch เปลี่ยน speed control นะครับ servo กันหางก็ไม่ต้องเปลี่ยน เราก็เปลี่ยนถ้ามีงบประมาณเพิ่มขึ้นนะ ก็อาจจะขยับขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน base ซะ อะไรอย่างนี้นะฮะเอาไปสามารถจะไปต่อยอดได้ หรือว่าจะเอาไปใส่สเกลก็ได้นะครับ ก็สำหรับในวันนี้ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดคลิปแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวในคราวหน้ามาชม X360 กับของลูกค้า ที่ลำแรกที่บินหายไปนะครับ แต่ ยังสู้อยู่นะฮะยังไม่หนีหายไปไหน ก็เดี๋ยวจะประกอบ ลำใหม่ลูกค้าส่งชุดไฟมานะครับ ก็จะมีตัวกล่อง servo ยก pitch นะครับส่วนวิทยุผมมีให้ลูกค้าหนึ่งตัวให้ฟรีไปเลย เป็นของ FlySky ถือว่าเป็นการ ซื้อน้ำใจกันเลยนะฮะก็คือให้ใจกันไปเลย วิทยุหนึ่งตัวพร้อมที่ชาร์จแบตอีก ถ่านอีก4ก้อนเป็นถ่าน 2A เนาะก็คือเดี๋ยวให้ไปเลยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้โอเค สวัสดีครับ